คุณมันก็แค่ผู้หญิงที่เคยแต่งงานมาแล้วที่ผมให้คุณกับลูกมาอยู่บ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นบุญหัวคุณแค่ไหนแล้ว
ผมจะเลี้ยงดูเอง
ลำพังตัวพี่อ่ะยังเอาตัวไม่รอดเลย พี่จะเอาอะไรมาเลี้ยงลูก ลูกไป ไป
ชี้ เดี๋ยวพี่ไปรอที่รถนะ
ค่ะพี่โก้ พี่โก้
ยียี คุณมาได้ยังไงอ่ะ แล้วนี่หน้าคุณไปโดนอะไรมา คุณทะเลาะกับมันมาอีกแล้วใช่ไหม
พี่โก้ หนูกับเขาเลิกกันแล้ว ตอนเนี้ยหนูไม่มีที่พึ่งเลย ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอีก มิง ผู้หญิงคนนี้คือใคร คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง มิง ผู้หญิงคนนี้คือใคร
แล้วทำไมล่ะ ผมจะมีผู้หญิงข้างนอกคนสองคนมันจะเป็นอะไรไปคุณว่าคุณเป็นใครคุณไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายชีวิตผมนะคุณจำไว้ คุณมันก็แค่ผู้หญิงที่เคยแต่งงานมาแล้วที่ผมให้คุณกับลูกมาอยู่บ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นบุญหัวคุณแค่ไหนแล้ว
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ไหนคุณบอกว่ารักฉันไม่ใช่หรอ คุณทำแบบนี้กับฉันทำไม
อยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหมต้องให้ลงไม้ลงมือก่อน
พี่โก้ ตอนนี้ความเป็นอยู่ของพี่ดีขึ้น พี่ก็ดีใจด้วยนะ ชีวิตเนี้ย ยีเสียใจที่สุด ก็คือเลิกกับพี่ ถ้าเวลาย้อนกลับไปได้
เลิกพูดได้แล้วยียี เรื่องราวมันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ และที่สำคัญทุกสิ่งทุกอย่าง ยียีนั่นแหละ เป็นคนเลือกเอง
พี่โก้ ยีขอโทษ เรากลับไปเหมือนเดิมได้ไหมพี่
เราจะกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไง ก็บอกแล้วไง ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเปลี่ยนไปแล้ว
พี่ เห็นแก่หน้าลูกอ่ะ พี่อภัยให้ยีนะ
เห็นแก่หน้าลูกอย่างนั้นเหรอ ตอนที่ยีทิ้งพี่ไปกับผู้ชายคนอื่น พี่ขอร้องยี อย่าทิ้งพี่ไปให้เห็นแก่หน้าลูก ทำไมตอนนั้นยีไม่เห็นแก่หน้าลูกบ้าง ยี เพื่อเห็นแก่หน้าลูกอ่ะคุณอย่าจากผมไปเลยนะ
ไม่ ยีไม่อยากใช้ชีวิตจนๆแบบนี้อีกแล้ว ยีเบื่ออยู่กับคนจนๆอย่างพี่อ่ะมันไม่มีอนาคต
ใช่ คนไร้อนาคตอย่างคุณอ่ะไม่มีปัญญาดูแลเขาหรอก ผมอ่ะมีทุกสิ่งทุกอย่าง
ยี ถ้าคุณเลือกที่จะไปกับมันอ่ะงั้นคุณเอาลูกมาอยู่กับผม ผมจะเลี้ยงดูเอง
ลำพังตัวพี่อ่ะอย่าเอาตัวไม่รอดเลยพี่จะเอาอะไรมาเลี้ยงลูก ยีอ่ะจะไม่มีวันปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่ต่อไป
แม่ หนูไม่อยากไปแม่ หนูไม่ไป
ลูกฟังแม่นะลูกลูกต้องไปอยู่กับแม่ ลูกอยู่กับคนจนๆอย่างพ่อมันไม่มีอนาคตไป
แม่
ยีปัญญา
หนูไม่อยากไปแม่
โอ๊ย
พ่อ
ลูกไปไป
พี่โก้
เดี๋ยวชีอ่ะไปรอพี่ที่รถก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
พี่โก้ ผู้หญิงคนนั้นเมียใหม่พี่เหรอ
ใช่ นั่นเมียใหม่พี่ เดือนหน้าก็จะคลอดแล้ว
พี่โก้ ยีขอโทษนะ ที่มารบกวนพี่วันนี้
ยียี ถึงแม้ว่าเราอ่ะ จะไม่เหมือนเดิม แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ แล้วช่วงนี้ ลูกเป็นยังไงบ้างล่ะ
ลูกไม่สบายพี่ ที่วันเนี้ย ยีมาหาพี่ ก็เพราะจะมายืมเงินกับพี่หน่อย เพื่อพาลูกไปหาหมอ
อะไรนะยียี ลูกไม่สบายอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมยียีไม่โทรหาพี่ ที่ผ่านมาพี่ก็ช่วยเหลือมาตลอดนะ
ยีไม่มีมือถือแล้ว มือถือยีเสีย ยีไม่มีเงินไปซื้อใหม่
งั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะ
พี่โก้
ยียี นี่เป็นเงินหนึ่งแสน ให้ยีเอาไปใช้นะ แล้วถ้ายีเดือดร้อน มีอะไรต้องการให้พี่ช่วยเหลือ ยีมาหาพี่ได้ตลอดนะ
พี่โก้ ขอบคุณพี่โก้นะคะ
พี่คะ อันนี้หนูฝากให้ลูกพี่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไปเราไปกันเถอะ
ค่ะ
ลูกไม่สบายพี่ ที่วันเนี้ยยีมาหาพี่ ก็เพราะจะมายืมเงินกับพี่หน่อย เพื่อพาลูกไปหาหมอ
อะไรนะอียี ลูกไม่สบายอย่างนั้นเหรอ?